สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะทำเมนูอาหารจากไข่เป็ดนะครับ ทำอาหารจากไข่ไม่ให้น่าเบื่อนะครับ วันนี้เราจะ ยำ เป็ดหนุ่มนะครับหรือว่ายำไข่เป็ดนะครับ ต้มยำไข่เป็ดนะครับ ต้มยำน้ำพริกลาบนะครับ ต้มยำเป็ดหนุ่มนะครับ เป็ดน้อยนะ <laughs> คราวเดียวล้างไข่เป็ดให้สะอาดก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเอาไข่เป็ดเรามา ต้มนะครับ น้ำเริ่มร้อนเริ่มเดือดแล้วนะครับเอาไข่เป็ดเข้าใส่ก่อน ต้มไข่เป็ดให้สุกนะครับ ไข่ของเราสุกแล้วนะครับ ตักขึ้นมาพักไว้นะครับ ส่วนน้ำต้มเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นหอมแดงซอยนะครับ ต้นหอมผักชีผักไผ่หอมด่วนนะครับ ผักแพรวนะครับทางอีสานว่าผักแพรว เพิ่มมาแหมอย่างคือพริกลาบนะครับ พริกลาบสูตรเหนือนะครับ ที่ใช้ยำลาบนั่นนะครับ ไข่ของเราก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เกลียวจะผ่าครึ่งนะครับ เอายำพอดีนะครับ น้ำต้มเครื่องในเหลือนะครับ น้ำต้มเครื่องในเอาใส่ลาบนะครับ ก็เลยจะเอากะปินะครับ เอากะปิใส่ตัวนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำต้มเครื่องในนะครับ หวานทำหน่อยเดี๋ยวจะผ่าครับผ่าครึ่งไข่เป็ดก่อนนะครับ รับรองเมนูนี้ลำนะครับ ทำง่ายๆนะครับ เมนูจากไข่ทำได้หลายอย่างครับ เรียบร้อยครับผ่าไข่เป็ดเรา เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราจะเริ่มยำแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็จะใส่พริกลาบลงไปก่อนนะครับ ใส่ไปน้อยหนึ่งก่อนนะครับ ก็มันเผ็ดนะครับ คนให้น้ำพริกลาบแตกตัว ใส่หอมป้อมนะครับ หอมแดงซอยนะครับ แล้วก็ผักไผ่ผักแพรวลงไปก่อนนะครับ แล้วก็คนนะครับ เดี๋ยวปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับ ปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปใส่นักลำนัก ตามด้วยเกลือนะครับ ใส่เกลือลงไป เราก็จะใส่ไข่เราลงไปแล้วนะครับ ก็อีกก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูยำไข่นะครับ ยำไข่ ยำเป็ดหนุ่มนะครับนี่ไข่เป็ดเหรอ ไข่เป็ดมันได้ ดีตรงมีความมันของมอนไข่แดงมัน โอ้แล้วก็อยากกินข้าวแล้วนะครับ จิ้มรสก่อนก็เหมาะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูยำไข่ของเรานะครับ ยำไข่เป็ดนะครับ ต้มยำไข่เป็ดน้ำพริกลาบครับ เราจะไปกินข้าวกันเลยนะครับ
เป็ดนมเนอะเดี๋ยวนี้นะ
เอาละครับยายโอนอยากกินยำเป็ดหนุ่มเหรอ ฝนตกครับวันนี้ แจ๊ะแม่แม่มียังกิน
เอาค่ะ
ไข่เป็ดมันมันนี่นะ
เนาะ อือหือ ลำลำ
มากินข้าวด้วยกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ เมนูจากไข่ ทำได้หลายรูปแบบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ตัวนะครับ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ